สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาล่าสุดพี่น้อง นะครับสำนักดังสำนักนี้ เพิ่นให้สามโตมาเม็ดเดียว โอ้ยถือใจทิดแดงแห้งนะครับพี่น้องผู้อยู่นำกันมาตั้งแต่โดนๆก็สิคิดพ้อเนาะ ว่าสามตัวนั้นสิเป็นหางใดสนะ นะครับเป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของเลขดังคนบ้านสวายนะครับบ้านสวายตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์สิบหกกันยายน สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ห้า สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งเก้า สี่สองห้า สี่สองเจ็ด ห้าสี่เก้า ห้าเก้าแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดสองแปด เก้าหนึ่งแปด เก้าเจ็ดแปดพี่น้องครับโอ้เก้าเจ็ดแปดทางนี้เพื่อนบ้านเพื่อนมาเมื่อคืนนี้เนาะ นะครับสองตัวสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สองศูนย์ สองห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า สองหกกับสองเก้าพี่น้อง เลขดังคนบ้านสวาย ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัตินะครับเป็นข้างล่างเพิ่น ที่แดงให้พี่น้องเบิ่งแล้วใบนี้เนาะนะครับตั้งแต่ต้นต้นงวด ร้อยหก ห้าหกกับเจ็ดหก นะครับ แล้วก็สำหรับใบนี้เพิ่นเน้นให้เจ็ดหก งวดก่อนสัญจรหลุดเพิ่นว่าล่าสุดนี่เพิ่นมีมาอีกใบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ใบนี้มาล่าสุดพี่น้องครับร้อยสอง วิ่งสองรูดสองนี่ละเนาะนะครับจัดให้เจ็ดสอง กับแปดสองนะครับเจ็ดสองกับแปดสองตรงๆเด้อ ที่แดงบ่แน่ใจว่าเป็นจังไดเนาะก็เลยตามไปเบิ่งที่หม่องของอาจารย์เพิ่นอันนั้นนะครับ เพิ่นว่าสองใบนี้ให้เน้นใบนี้พี่น้องครับเน้นใบร้อยสองนี่ล่ะนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัติ พี่น้องครับ แนวทางใบนี้ของเจเขียวนะครับสามสี่เจ็ด สามสี่ สามเจ็ด และสี่เจ็ดพี่น้องผม สิบหกกันยายนหกแปดนะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดทะเลใจ นะครับวิ่งรูดสามกับห้าพี่น้องครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ห้า แปด ห้า เก้า สาม ห้า กับสาม หก นะครับสามตัวสาม ห้า แปดนั่น สาม ห้า เก้า สาม ศูนย์ ห้าและหก ศูนย์ ห้าเด้อพี่น้องเด้อข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดทะเลใจ อันนี้เป็นเด่นของแอดหน้าหน้า นะครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเด่นสามกับหาเพิ่นนี่มาสามนี่ก็สามหนึ่งหานี่ก็หาหก งวดนี้เด่นหกกับเก้าพี่น้องครับ สิจับตัวใดใส่น้อสิในหกหนึ่งหนึ่งหกนี่คือบ่พี่น้อง นะครับหรือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่หรือจังใด ข้อมูลแนวทางของ แอดหน้าหน้านะครับ อันนี้เอ้ยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรเพิ่นโพดพี่น้องครับเพิ่นว่า ฝาโลงของพินิจสาธิตท่องจันทร์เนาะเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับขอโพดบอกด้วยจ้าเพราะว่าพี่น้องทักไปถามหลายว่าซั่นเพื่อว่าพินิจเพิ่นให้โชคเพิ่นว่า เก้าหนึ่งเอ่อเก้าเก้าหนึ่งสะดอกนะโอ้ที่แดงว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะเก้าเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันไม่นั่นก็กันน้ำในเด้อนะครับเก้าสองตัวเนาะก็ว่าสองเก้าหนึ่งน้ำแน่จังซี่ล่ะนะครับตัดสองตัวน้ำพี่น้องคันขึ้นมักตรงกันดอก ข้อมูลแนวทางอันนี้เป็นไอ้น้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับเพิ่นโพด นะครับ ก็พอดีว่าไอ้นิสาธิตท่องจันทร์เพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ ใบนี้ของอาจารย์ ราศีกันเนาะคันแม่นที่แดงจำบ่ผิดเด้ เด่นสี่กับหกพี่น้องครับ สี่ สาม ห้า สอง แปด ห้า สอง แปด สี่ สาม ข้างล่างหนึ่ง หกกับสาม หกพี่น้อง หนึ่ง หกกับสาม หก นะครับที่แดงก็เห็นหกเนี่ยก็คือพ่อ เด่นของแอนหน้าหน้าวังหันเนาะหกกับเก้าไหมพี่น้องครับหักได้ว่าอยู่ตลอดวังหันเอาหยังใส่เนาะเอาหนึ่งใส่บ่ฮื้อได้ว่าอยู่ ใบนี้แนวทางของอาจารย์ไพฑูรย์นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า หก เก้า ห้า สองตัวนี้เก้า ห้า ห้า เก้านี่ล่ะนะครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของคนข้อหวยนะครับเฮียจัดให้นี่แหละพี่น้องครับ ใบนี้เป็นข้างล่างเพิ่นเนาะข้างล่างเพิ่นนี่ที่แดงเห็นเพิ่นโพสต์เองเด้อเพิ่นว่าเอาเอาล่างไปก่อนว่าซั่น นะครับก็สิมีวิ่งหนึ่งรองสองนะครับเพิ่นจับเก้า สอง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเพิ่นวงกลมที่เก้า สองกับเจ็ด หนึ่ง นะครับอันนี้เห็นจากหม่องเพิ่นนะครับเพิ่นแบ่งปันมาเองเด้อพี่น้องเด้อ ของเฮียจัดให้คนข้อหวย แต่ว่าถัดมานะครับ ใบนี้ผมเห็นมาแต่หม่องอื่นเด้นี่ ผู้อื่นเป็นผู้เป็นผู้แบ่งปันนานานะครับบ่แม่นของอาจารย์เพิ่นเอง บ่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือบ่พี่น้องนะครับหรือว่าหลุดมาบ่หรือจังใดซะเด้ ข้างบนเพิ่นวิ่งศูนย์ร่องแปดนะครับพี่น้องครับเพิ่นจับคู่สามแปด หนึ่งแปด สองแปด เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด วงกลมที่สามแปดกับศูนย์แปด นะครับย้ำว่าผมเห็นมาจากหม่องอื่นเด้ออันเนี้ยใบเนี่ยนะครับบ่ได้เห็นมาจากแหล่งของเฮียเพิ่นโดยตรงนะนะ นะครับ กับบ่แน่ใจคือกันว่าเป็นของแท้หรือบ่ เพราะว่าเห็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นว่าเอาล่างไปก่อนเพิ่นว่าจังซี่นะ นะครับ แล้วก็สามตัวเนี่ยก็เห็นมาจากหม่องอื่นคือกันนะครับ หกสามแปด ห้าสามแปด สี่สามแปดโอ้มีห้าสามแปดพร้อม ห้าศูนย์แปด หกศูนย์แปด เก้าศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดเพิ่นวงกลมที่หกสามแปดกับสี่ศูนย์แปดเด้อ นะครับข้อมูลแนวทางค้นข้อหวยนะครับพี่น้องครับ จังเถอะเบิ่งว่าสิแม่นของแท้บ่นะครับเพราะว่าโอ้มื้อนี้ที่แดงก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งตัวละว่าเฮียเพิ่นแบ่งปันมาหรือยังนะครับจากแหล่งข้อมูลโดยตรงแม่พี่น้อง อันนี้เห็นจากหม่องอื่นนะครับ แนวทางใบนี้ของอาจารย์พัดผ้ารวยนะครับพี่น้องครับสี่ชุดเด็ดเพิ่น หกเจ็ด สองแปด หนึ่งสองกับหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ สิบหกกันยายนนะครับ แนวทางของสายรุ้งนะครับเด่นหกร่องเจ็ดพี่น้องครับหกหกหกห้า หกศูนย์เลขตัวเก่านะพี่น้องหกห้านี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะครับเม็ดเดียวนี่หกเจ็ดพี่น้องครับ งวดก่อนที่แดงก็ได้ท่วงอยู่เขาเจ้าให้หาหกหกห้าก็ได้ว่าตัวเก่าอยู่ นะครับ ก็งวดนี้ก็ โอ้เพิ่นสิมาสามงวดอยู่บ่เนาะหกห้านี่เนาะ เอาพิจารณาพี่น้องผมกันเจ็ดห้าเด้อนะครับของแอดสายลุงนะครับ โอ้ขันมาติดกันสามงวดก็สิเงิดดีเนาะพี่น้องเนาะหกห้านี่แหม แนวทางของอาจารย์แอดไพเม่งไร่นะครับเด่นล่างสามกับเก้าพี่น้องครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า เก้า หก สาม หก เก้า เก้า สามกับเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อสิบหกกันยายน ตามมาด้วยบนดินแผ่นฟ้าพี่น้องผมนะครับ รูดเจ็ดกับแปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก สาม ห้ากับสี่ ห้านำนะครับแอดบนดินแผ่นฟ้า ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของคุณหญิงงามใจนะครับ สิบหกกันยายน เด่นแปดพี่น้องครับ แปด แปด หก หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า แปด หก นะครับข้างล่างเพิ่นมักหนึ่ง หนึ่งกับสี่ หนึ่งเนาะ นะครับ แปด หก แปด เก้า เก้า หก แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับเม็ดเดียวนี่แปด หกพี่น้องครับสามตัวแปด แปด หกกับแปด แปด เก้าเด้อ คุณหญิงงามใจนะครับ แอดเน่นแก้วพี่น้องครับมาตัวจ้าแสน เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับสองกับหาเด้อพี่น้องเด้อเด่นเพิ่นนะครับ ลูกแม่สมหวัง ศูนย์ สาม หก สาม เก้า สาม ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หกกับห้าเก้าพี่น้องนะครับลูกแม่สมหวัง ใบนี้ที่แดงขออนุญาตเอามาสู่เบิงนะครับ อันนี้เป็นสามงวดล่าสุดที่ผ่านมาเนาะนะครับงวดที่ผ่านมากับหก ห้าหกเจ็ดนะครับนี่ห้าหกเจ็ดกับหกห้าสามเพิ่นนะครับนี่ งวดนี้เก้าสี่ห้ากับเก้าสี่หกนะครับถ้าเบิ่งว่าสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ ระยะหลังๆมานี่โดยเฉพาะงวด งวดสองงวดที่ผ่านมานี่เฮาสิเห็นใบลักษณะนี้หลายขึ้นเด้พี่น้อง ใบที่เพิ่นว่าสามงวดที่ผ่านมาเถือกจังซั่นจังซี่นั่นน่ะนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวทิดแดงแล้วนี่ทิดแดงบ่เห็นเด้อก็เลยบ่กล้ายืนยันว่ามันแม่นอีหลีบ่ซั่นเด้ คันพี่น้องเห็นนี่พี่น้องเว้าสู่ฟังแหน่เด้อยืนยันให้แน่ว่าแม่นอีหลีเห็นอีหลี ออกอีหลีก็เห็นก่อนออกอยู่จังซี่แหมนะครับเว้าสู่ฟังแหน่เด้อพี่น้อง นะครับคันบ่เอามาสู่เบิ่งนี่ก็มันแม่นอีหลีมันก็เสียโอกาสจังซี่แหมนะครับแต่ว่ากับเจ้าของก็บ่เห็นเนาะก็เลยบ่กล้ายืนยันนะครับพี่น้อง สามตัวของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรีนะครับงวดที่ผ่านมากะนี่แล้วนะครับเนี่ย มาอยู่ครบสามตัวนะครับงวดก่อนพูนก็ครบสามตัวเนาะวันนี้สิบหกกันยายนนี่อยู่นี่นะครับพี่น้องอันนี้กล้ายืนยันนะครับก็ย้อนว่าเห็นแล้วก็ได้เอาสู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยจึงเสียกล้ายืนยันว่าได้เต็มปากเต็มคำว่าเพิ่นมาอีหลี นะครับนี่เด้อพี่น้องครับผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรีนี่แคปไว้เด้อ นะครับแคปไว้แล้วก็จัง สิเอาไปเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดนะครับ อาจารย์ปีชานะครับข้างบนหกแปดห้า แปดห้าแปด หกหกห้าข้างล่างสี่ศูนย์กับสามศูนย์นะครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคอันนี้เป็นดับล่างหาโตเพิ่น นะครับดับล่างหาโตเพิ่นสถิติย้อนหลังไปนี่ก็ แมนเบิดนะครับบ่หลุดเนาะงวดนี้ดับห้าดับแปดดับหนึ่งดับสี่ดับเจ็ดดับหาโตก็แสดงว่าเหลือหาโต หาโตที่บ่ดับตามสูตรของเพิ่นนี่ก็สิมีศูนย์มีสองมีสามมีหกมีเก้าพี่น้องครับ คันสิจับก็จับใส่นี่แล้วเนาะนี่ข้างล่างเนาะจับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง หก สอง เก้า สาม หก สาม เก้ากับหก เก้านี่คันสิจับ นะครับตามสูตรนี้ดับล่างหาโตเพิ่น แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นหน่วยล่างสองตัวโอ้ศูนย์กับสองนะครับหน่วยล่างสองตัวเพิ่นนี่ ศูนย์และสองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นสี่ชุดเด้อนะครับสิบล่างหกกับเก้าหน่วยล่างศูนย์กับสองเพิ่นจับหกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์กับเก้าสองพี่น้องผมนะครับล่างสี่ชุดของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับ ข้อมูลแนวทางปากกาสองสีพี่น้องปากกาสองสีนี่ที่แดงบ่เห็นข้อมูลดนละเด้นะครับเพิ่งสิเห็น นี่ละนะครับเอางวดนี้สิบหกกันยายนสามสี่ สามหก สองเจ็ด สองเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวสี่เก้าสอง หกเก้าสองนะครับพี่น้องครับเก้าสองนำนะครับ ปากกาสองสีนะครับ อันนี้เป็นข้างล่างเพิ่นพี่น้องครับเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเด้อนะครับปากกาสองสีพี่น้องครับ ที่แดงบ่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับเห็นตั้งแต่ปีกายปีก่อนปีฮื้อไปพุ่นละ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นปากกาสองสีเนาะนะครับหมู่เขาเจ้าก็เอิ้นนำว่าปากกาสองสีซั่นนี่ก็เลยได้เอิ้นนำก็ได้เอิ้นกันมาจังซี่นะครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับพิกัดล่างร้อยล้านนี่ก็ได้นะครับงวดนี้เพิ่นว่าจังซี่ละนี่ สี่สอง สี่สาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ วิ่งออกกำลังกายสี่กับหนึ่งเนาะ อันนี้งวดนี้นะครับสิบหกกันยายนตามข้อมูลเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานั้นมีสามหนึ่งสะดอกนะครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งเลยเทื่อนึงในคลิปก่อนแต่ว่ามันบ่ชัดจังซี่นะครับเห็น ชัดกว่าเก่าก็เลยขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับข้อมูลแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านนี่ก็ได้เนาะนะครับอันนี้ก็ที่แดงก็บ่เห็นคือกันเด้อ นะครับเพิ่งจะเห็นนี่แหละนะครับหลังเลขออกแล้วนะครับเว้าสู่ฟังแน่คันผู้ใดเห็นก็ยืนยันให้พี่น้องเพิ่นได้สบายใจแน่ว่าแม่นอีหลีนะครับเห็นก่อนออกอยู่จังซี่นะนะครับ อันนี้ของอาจารย์เสคมนะครับวิ่งล่างหนึ่งพี่น้องครับปัญหาหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหกนั่นหนึ่งหกตัวละเนาะนะครับเด่นของแอดนาหกก็เก่าที่แดงกันได้ว่าอยู่เด้นะครับเอาหนึ่งบ่ใส่หนึ่งหกหกหนึ่งบ่ฮึ เหมือนว่ามันสิคืออยู่ติพี่น้องนะครับ ของอาจารย์แอดเสคมนะครับ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางนี่แหม้ที่ที่แดงว่าถือใจแห้งนะครับ อาจารย์นกน้ำโชคนี่ไหมพี่น้องครับเพิ่นให้เม็ดเดียวเนาะสามตัวแปดห้าสามพี่น้องผม พี่น้องผู้อยู่น้ำกันก็สิคิดพ้อแต่ที่แรกพุ่นละคันว่าสามตัวที่แดงมักก็สิแม่นหางใดคันบ่แม่นหางนี้เพิ่นสิว่าเนาะ แปดห้าสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับห้าสาม ห้าแปด สามแปดนี่ล่ะนะครับโอ้ยอดบ่ได้แท้นะครับจังได๋ก็ยัน สิได้เลาะหาลอตเตอรี่อยู่นะครับสำหรับนี่ก็ได้สิได้พิจารณาอยู่ดอกเนาะ คันพี่น้องคิดมักนำกันคิดตรงกันนี่ก็สิเฮ็ดจังไดก็ฟ้าวเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแปดห้าสามนี่ล่ะนะครับ อย่ามาเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับทุกๆรูปภาพเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ